สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องที่สดใสที่สุดในโลกช่อง Sunflow Ava แล้ววันนี้เอวาสดใสเป็นพิเศษ นั่นก็คือวันนี้เราจะมาเปิดตัวสี่สาวแห่งตระกูลบ้านตัวอ่อนนะคะ ออมอ่อมเอวาเอิญนะคะ ก็ตอนนี้เขารออยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาเข้ามาเลย เริ่มจากพี่สาวคนแรกนะเอาไปไหนพี่ออมค่ะ พี่ออมคือพี่สาวคนแรกนะคะและคนต่อไป
สวัสดีค่ะ
พี่ออมมาแล้ว
อันนี้ถ่ายแล้วยัง
พี่อ๋อมพี่สาวคนที่สองนะคะ แล้วก็คนเล็กสุดเอิญ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือนั่งเรียงตามลำดับเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะอัน
ใช่โตสุดค่ะไปเด็กสุด
เด็กสุด เอาอย่างนี้หลายคนอยากรู้มากอายุพวกเราต่างกันเท่าไหร่บ้าง
ใช่หรือเปล่า ออมนะคะก็อายุ ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบบ้านนี้
อ๋อมยี่สิบหกค่ะ
เอวายี่สิบสี่ค่ะ
เอิญปีนี้ยี่สิบสองค่ะ
ก็คือออมนะคะจบรัฐศาสตร์จุฬานะคะ
ค่ะอ๋อมนะคะจบวารสารศาสตร์เอกโฆษณามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้ส่วนเอวานะคะ จบธรรมศาสตร์นะคะ สังคมสงเคราะห์ภาคอินเตอร์ค่ะ
ส่วนเอิญนะคะจบธรรมศาสตร์ค่ะโลกคดีศึกษาและผู้ประกอบการสังคม
ก็ตอนนี้
เริ่มจากใครเริ่มจากฉัน
เริ่มจากพี่ออม
พี่ออมกับอ๋อมเราทำด้วยกันที่บริษัทของที่บ้านนะคะไทยนครพัฒนา
เออทำด้วยกัน
ส่วนเอวานะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่รู้ทำงานในวงการเนาะแต่
ส่วนเอิญ
ส่วนเอิญนะคะตอนนี้ก็ทำที่บ้านเหมือนกันค่ะแต่ว่าดูฝ่ายโรงแรมค่ะตอน
ทำอะไรคะ
ใช่
นี้
เรื่องอะไร
เรื่องแย่งเสื้อผ้า แล้วก็เรื่องน้าขับรถ
ขโมยเสื้อผ้า
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวเพราะว่าไซส์ใหญ่ไม่เท่ากับพวกเขาแต่ก็จะมีเรื่องที่จัดตารางคนขับรถนะคะซึ่งคนนี้นะคะเอวาก็จะชอบแบบว่าว่าตอนนี้จะไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าไม่บอกก่อนบางทีขับรถก็ไม่พอนี่ก็จะโวยวายอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ สับขี่
เขาจะบอกล่วงหน้าหนึ่งวันส่วนใหญ่แล้ว
มอ พี่อมใจพาก้อน
ใช่
แต่เอวาจะบอกล่วงหน้าแบบห้านาทีด้วยซ้ำในบางวัน
หนึ่งชั่วโมง
ใช่
ซึ่งเอวาก็จะโดนอ๋อมบ่นเยอะมากนะคะโดยเฉพาะในเรื่องนี้
อยากเป็นเอวาก็แล้วกันเพราะตอนนี้เขามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วอยากมีแฟนคลับบ้าง ก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้เป็นเอวาสักวันหนึ่งน่าจะมีแบบดวงอาทิตย์น่าจะมีคนรักเรา
ถ้าอยากเป็นพี่น้องก็จะขอตอบว่าอยากเป็น
อยากเป็น
เอิญนะคะ
อยากเป็นเอิญ
เพราะว่าเอิญอ่ะเขาก็จะมีเสื้อผ้าที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากใส่แต่ว่าเราก็ไม่สามารถใส่ได้
ไม่มีไม่ได้เป็นเจ้า
ก็เลยรู้สึกว่า
เอ้ยแต่ตอนนี้พี่อ๋อมหุ่นดีขึ้นเยอะมาก
เออถ้าสมมติเป็นเอิญเนี่ยก็อาจจะได้ใส่เสื้อผ้าหลายๆตัวที่อยากจะใส่นั่นเองอ่าเอว
เออใช่
ส่วนเอวานะคะคิดว่าอยากเป็นพี่ออม
า
เพราะว่าพี่ออมดูเป็นคนที่แบบมีแบบแผนชีวิต เป็นคนที่นอนเร็วนะคะ
นอนเร็วมากบอกเขาไปนอนกี่โมง
ไม่เหมือนเอวานอนเร็วมาก แล้วก็ตื่นเร็ว
แล้วตื่นกี่โมงถ้าวันเสาร์อาทิตย์
ก็สิบโมงบ้างเก้าโมงแปดโมงมีหมดโอเคปะ
ใช่ แล้วก็ตื่นออกกำลังกายตลอดดูเป็นคนรักสุขภาพใช่
ส่วนเอิญ
ส่วนเอิญนะคะถ้าเลือกได้ก็
เธอต้องอยากเป็นออมแล้ว
อันนี้ที่คิดไว้แล้วก็น่าจะอยากเป็นพี่หยองเพราะว่าพี่หยองเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างเลยแต่เอิญอ่ะก็จะแบบกิน
อ๋อใช่ ไม่
อ๋อ
ไม่ได้
ได้แปลว่า
กินผักพี่อ๋อมกินผักได้เออใช่พี่อ๋อมกินผักเยอะ
บ้างกิน เออแล้วพี่หยองกินผักได้เยอะมากกินผลไม้กินหอยอะไรคือกินได้หมด
กินผักได้เยอะ
กิน
กิน
เลยก็อยาก
หอย
หอย
ลองว่าว่าถ้าสมมติเอิญสามารถกินได้ทุกอย่างเนี่ยจะรู้สึกไง
กินไม่เลือก
สงอ่ะรู้สึกสง
บ้างนะ
เออ
จริงๆออมเป็นคนง่ายๆนะคือออมอะกินง่ายอยู่ง่ายคือกินแบบผู้แล่นกะเพราได้ทุกวัน
เอวาบ้างดีกว่ามาไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์เอลอาร์ให้ทุกคนตอบเลย
เออถ้าเหมือนเด็กเหมือนเด็กเอวาเหมือนเด็กก็คือแบบว่าซื่อๆไม่มีพิษมีภัยอะไรเงี้ยเนาะชอบเล่นของเล่นเล่นตุ๊กตาอยู่กับสุนัข
เออ
อยู่กับหมา
อมอใช่
ใช่พาหมาไปคาเฟ่ค่ะพาหมาไปเที่ยวแล้วก็ไปเอมบ
ใช่
s ซีอะไรแบบเนี้ยซื้อของใช้
เขาชอบไปแบบสวนสัตว์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ชอบซื้อของแพง
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินลงทุน YouTube อีก
จ้างได้นะคะสปอนเซอร์ลงได้
อ่ะมาที่เอิญเอิญก่อนเอิญก่อนบ้าง
ไลฟ์สไตล์เออเหรอจริงๆ
ๆแต่บ้าง
ใช
ชอบเป็นค่นชอบเจอเพื่อนชอบแบบว่า
ใช่
เออ
ไม่ชอบอยู่คนเดียวอ่ะก็จะแบบนัดเพื่อนออกไปเจอแล้วก็แบบชอบอยู่กับเพื่อนชอบคุยชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอิญอะภาพที่เห็นชัดมากคือเอิญจะชอบแบบบางทีอยู่ในห้องเนาะแล้วก็แบบนั่งดูซีรีส์เกาหลีบนเก้าอี้
ไม่เจอเพื่อนแน่นอน
เป็นอะไร
เวลาดูซีรีส์เกาหลีก็คือดูทั้งวัน
เออ
จริง
จริงๆใช่ดูทั้งวันไม่
ใช่ดูทั้งวัน
และออกนะคะออก
ก็อันที่จริงไลฟ์สไตล์ของอ๋อมก็คือที่จริงก็อยู่บ้านนะแต่ว่า
ไม่อ๋อมชอบเที่ยว
ไม่คือไม่ไม่
เที่ยว
เที่ยวคือหมายถึงว่าอ๋อมอะชอบไปเที่ยวแบบ
จริงพี่หยำเที่ยวบ่อยสุด
plan ไปต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดแทนไป
ใช่
ใช
ต่างประเทศ
เที่ยวต่าง
่
อะไรแบบ
จังหวัด
นางชอบ plan กี่โมงก็ตาม
เนี้ยค่ะแต่ว่าอันที่จริงแล้วอะคือถ้าอย่างทุกวันเนี้ยค่ะก็คือแต่แค่ออกไปกินข้าวนอกบ้านเฉยๆแต่ด้วยความที่เป็นคนชอบกินไงคะก็จะชอบสรรหาของกินต่างๆอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
อืม และแล้วก็ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ ช่วง คิว แอนด์ เอ
ที่คำถามแรกนะคะว่าระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ใครดุกว่ากัน
โอ้
ต้องตอบ
สามสอง
ยังว่าไม่เสร็จ
หนึ่ง
แทนแทนแทนีแทนแทน
ปะม
ว้าว
แทนแท
หนีไปอะ
น
ฝั่งเอาฝั่งแม่ก่อนดีกว่าส่งตัวแทน
ฝั่งหมอร่วง
ทำหน้าบูดบึ้ง
ค่ะส่งตัวแทนพูด
ส่งตัวแทนใครอยากบอกใครอยากพูดทิฟฟี่พูด
ทิฟฟี่ค่ะวู้
พี่พูดเรื่องแม่ค่ะเพราะไม่จริงๆแม่ไม่ได้เป็นคนดุแต่คือแม่จะตักเตือนหรือว่าสอนในสิ่งที่มันถูกต้องหรือว่าควรที่จะต้องรู้อะค่ะเรื่องแบบนอนดึกหรือสุขภาพ
โหวต
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องดุจริงๆแบบ
ไม่มี
ไม่มีใช่
ไม่มี ผู้พ่อแม่ดูอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเพราะเราเป็นเด็กดีนะ
มาที่พี่ออมค่ะพี่ออม
อันนี้พี่ยอมคนเดียว
รู้สึกว่าพ่อดุกว่าเพราะว่าเขามีความเหมือนแบบน่าเกรงขามอะเวลาเขาพูดอะไรแล้วเขาไม่ได้พูดบ่อยใช่เขาไม่ได้พูดบ่อยพอเขาพูดอะไรแบบต้องฟังอะไรเงี้ยแต่อย่างแม่จะแบบว่า
เป็นเสือเนาะเพราะเกิดปีเสือ
เออแต่
อยู่ด้วยกัน
เจอทุกวันอยู่ด้วย
จริง
ตลอด
กันอะไรเงี้ยค่อนข้างสนิทกันก็เลยคิดว่าแม่แบบ ไม่ไม่ค่อยดุเท่าไหร่เมื่อเทียบกับพ่อคิดว่าพ่อดุกว่า
คำถามที่สองนะคะว่าในนี้ใครดุที่สุดคะ
โอ้โหต้องถามด้วยเหรอเนี่ยทุกคนตอบเหมือนกันชัวร์เชื่อเลย
ต้องถามด้วย
เปิดค่ะ
ดิฉันเองค่ะ
จริงเหรอ
พี่หยองหมดเลย
เอาแม่
ทำไมอ่ะ
ก็คือพี่หยองมาจะเป็นเหมือนคนที่แบบต้องเป็นระเบียบมากแล้วก็มีวินัยเพราะว่าเขาจะมีความเหมือน perfectionist นิดนึงแล้วเอวาก็จะชอบแบบ
ไม่อยู่ในกฎระเบียบ
ทำให้เออไม่อยู่ในกฎระเบียบอะไรเงี้ยก็จะเลยชอบโดนดุบ่อยสุดถ้ากลับดึกบางทีพี่หยองเป็นคนโทรหานะไม่ใช่แม่ก็มี
เอาจริง
คราวนี้เอวาโดนดุบ่อยที่สุดเรื่องอะไรอ่ะพี่อ๋อมบอกว่าจะดุแบบเอวาแบบบ่อยๆเลยเรื่องเนี้ยประจำเรื่องอะไร
เรื่องคำถาม ไม่เป็นระเบียบ
เออความไม่เป็นระเบียบ จริงๆ inner มาเต็ม
inner
ใช่เพราะว่าสมมุติเราจะบอกว่านัดออกจากบ้านห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเนี่ยห้าโมงสิบห้าก็แล้วห้าโมงครึ่งก็แล้วบางทีไม่กลับมาบ้านหรืออะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันไม่ได้เพราะคนอื่นก็ต้องคอยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเก็บอารมณ์อยู่อันจริง
ที่จริงเป็นคนดุมากรู้สึกรู้ตัวว่าเป็นคนดุ
ดุมาก ถามแฟนพี่อ๋อมได้
ใช่เป็นคนดุ
ข้อต่อไปนะคะ อันนี้เหมือนแบบจะรู้คำตอบเลยอะใครดื้อที่สุด
ไม่ต้องตอบเลยชี้ค่ะ
อ่ะชี้ทุกคนชี้พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ชี้ ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรที่ง่ายมาก
ขนาดเอิญเป็นน้องอะยังบอกว่าแบบเอวาดื้อทำไม
ถามก่อน ใช่ใช่เออรู้
เอวาดื้อที่สุดเพราะเอวาจะไม่ค่อยฟังใครอย่างเช่นแค่เรื่องไลน์ใช่ปะสมมุติส่งอะไรไปก็จะเหมือนแบบตอบไม่ตรงประเด็นด้วยบางที
ถูกชอบ
ใช
อันนี้ก็คือเรื่องที่
มาก
่
ติดต่อยากมากคือสมมติต้องการคำตอบก็จะแบบเปลี่ยนเรื่องเฉยเลยอยู่ส่งรูปอมอมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ตอบไม่ตอบคำถามนั้นอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในความ
งงมาก เออ
อืม
ดื้อของเอวาแล้วดื้ออย่างที่สองก็คือเป็นคนไม่ชอบเก็บของคือของจะวางเละเทะมากตู้เสื้อผ้าก็เหมือนกันนะคะ
น่าจะเหมือนแบบค่อนข้างไม่ฟังใครแบบที่เอิญบอกนั่นแหละเออเขาจะ
อืมไม่ฟังใคร
ไม่ฟังใครยกเว้นตัวเขาเอง
จริงคือเหมือนครอบครัวเตือนหลายเรื่องมากแล้วถึงตอนนี้ก็แบบ
จบ ใช่ เขาไม่ฟังใครยกเว้นตัวเขาเองแบบ
บางทีก็ผิดที่ไม่ฟัง
แต่ก็ยังคงไม่ฟังต่อไปนะคะ
ภูมิใจที่สุด ใช่ไม่ฟังนานแล้ว
คำถามต่อไปนะคะว่าในสี่คนเนี้ยใครซกมกที่สุด
ใครสกปรกที่สุดโอ้
โอ้โห
ใช่
ไม่ยาก
ทุกคนก็ทุกคนก็เลือกฉันหมดอยู่แล้วไม่ต้องพูดด้วยซ้ำ
มีอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว
บอกทำไมอ่ะมาห้าสี่สามสอง
เออลกลกเท่าไหร่ก็ไม่
มีอยู่คนเดียว
ค่ะ
อันนี้ยอมรับค่ะแล้วก็ต้องให้มงกุฎ
เฮ้ยทำไม
ทุกวันนี้ยังเก็บ
ด้วย
อ่ะ
ของให้มันอยู่เลยจำได้ไหมเมื่อวาน
เอวาเลือกตัวเอง
เมื่อวานเพิ่งเก็บของให้คุณนาย
เหนื่อยนะ ที่ครัวเยอะมากมีทั้งแบบทุกอย่างเป็นลังอ่ะประมาณสามลังอ่ะแล้วพี่ต้องไปแบบอันนี้เอาไหมโอเคไม่เอาอันนี้เอาไหมเอาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแยกถุงให้นางงั้นนางก็คือผ่านไปแบบเดือนหนึ่งก็ยังไม่เก็บอ่ะเข้าใจปะ
ของเยอะมากตอนนี้ <laughs> ลกจริงอันนี้ยอมรับเป็นคนที่ของเยอะมากแล้วก็
เยอะมาก
คำถามต่อไปนะคะคืออยากรู้ว่าคิดว่าในสี่คนนี้ใครจะแต่งงานเป็นคนแรกคะ
เอวาสกปรก
โอ้โห
ตบตาทำไมเขียนตัวเองก็ได้นะ
เขียนตัวเองเหรออาย
One two three
เอ้ย
พี่ออมพี่อ๋อมเหรอ
อุ๊ยพี่
พี่
พี่ออมพี่
ออม
ออม
ออมหมดเลย
ฉันเลือกเอิญอะไรอะเลือกเอิญ
พี่ออมเขียนเอ อทำไมเลือกเออนะ
ไม่อยากเลือกตัวเองไงไม่อยากอวยตัวเองก็คือคิดว่าน่าจะเป็นเอิญเพราะเอิญมีความโตแล้วเอิญแบบมีความโตความคิดอะไรเงี้ยคือเทียบกับเอวาเนี่ยเอิญโตกว่าเยอะมากซึ่งเอิญเป็นซึ่งบางทีแล้วแบบ มีอะไรก็ยังถามเอิญอยู่แล้วแบบแบบนี้โอเคไหมทางที่เราเป็นพี่คนโตเอิญก็ให้คำแนะนำได้ดีมีความเป็นผู้ใหญ่จริงไหมเอ
อู
เฮ้ย
ิญ
มงลงไปเลย
อุ้ยมงลงเลยเอากราฟิกมง
ไปเลยขอยืมเสื้อผ้าด้วยเย็นนี้
ผลประโยชน์
งั้นมาฟังเสียงข้างมากกันบ้างทำไมถึงเป็นพี่ออม
เพราะว่าพี่ออมแก่สุดก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างอนาคต
เรียงลำดับ
next chapter ของตัวเองรวดเร็วกว่าคนอื่น
น่าจะตอบเอวา
เออ
เอว่าน่าจะอีกยี่สิบปี
เดี๋ยวว่าแต่งงานกับ
เพราะตอนนี้เหมือนเขาอายุแบบสิบสามอยู่เลยอะนึกออกปะแล้วอีกยี่สิบปีเขาน่าจะประมาณพอดีกับความคิด
ไอ้ อ๋อพอดี
อีกยี่สิบปีก็เอวาสี่สิบก็เท่ากับอายุยี่สิบ
จิตใจ ยี่สิบใช่
โอ้
เออจริง
อีกคำถามสุดท้าย ใครเก็บเงินเก่งที่สุด
โอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่ต้องคิดเลยโตนะคะ
ฉันว่าฉัน
จริงเหรอ
อ่ะทำไมถึงถึงทุกคนถึงเลือกคุณคะคุณออมคะ
ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บเงินเพราะเงินทองมันหายากกว่าจะขายน้ำพริกขนมได้เนี่ย
เงินทองมันหายากนะหลานเอ้ย
กว่าจะขายได้เออ
โปรโมทโปรโมท
อ่ะให้ tie-in tie-in ก่อน
เข้าใจไหม
Four
ขายขายอินอาขายค่ะ
ค่ะอี
Sister
ออมกับพี่ออมนะคะ
น้อง
แล้วก็น้ำพริก
ก็ ขายน้ำพริกนะคะ รวมไปถึงขนมต่างๆนะคะใน
เออ
เยอะมาก
ไอ จีชื่อว่า Four Sister มี
ใช่
S แล้วก็ Sweet
ก็สนใจติดต่อได้นะคะเอาสรุปนี่เรา tie-in
อ่ะยังยังไม่จบยังไม่จบเรื่อง
ยังไม่จบเดี๋ยว
ยังไม่จบเรื่องทำไมถึงแบบ
เดี๋ยว
คิดว่าเป็นพี่ออม
ขี้งก เออขี้งกไม่สู้
ก็ต้องเก็บเงินไว้เพื่ออนาคตเพื่อให้แบบลูกให้หลานเราแบบว่ายังมีความมั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ยคือคิดไกลไงคิดว่าต้องเก็บเงินไว้
อ๋ออันที่จริงแล้วนะคะคนที่ใจกว้างที่สุดคือเอวาเองเอวามั่นใจ
อะไร
ในเรื่อง
ใช่
เขาก็เลยไม่มีเงินเลยไง
ใช่
หรอ
เขาก็เลยไม่มีอะไรเก็บเลย
ในเรื่องของเงินเอวาแบบเลี้ยงข้าวพี่น้องก็ได้อย่างไม่มาอย่างเงี้ย
คือไม่มีความพอดีเอางี้
ใช่แต่พี่ออมจะเป็นคนที่แบบเอวาต้องเป็นคนเลี้ยงพี่ออมด้วยในบางทีแต่พี่ออมก็มีเลี้ยงบ้างโอเค
อืม โอเค พูดดี
พูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนโต
พูดดี
ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะใครที่ผิดต้องร้องเพลง See You ในฝันท่อนฮุกให้ได้ทั้งหมด พร้อมไหมคะพี่ออมเริ่ม
เฮ้ยไม่เอา
ฉันเริ่มฉันเริ่มฉันเริ่ม
อะไร ชอบอยู่ที่เดิม
พี่ออม เอิญ
รอดแล้วจ้ะ
เนี่ยอ่ะเอวา
เฮ้ยแต่มันน่ากลัวจริงๆนะ อ้าวเอิญก่อนอ้าว
เอิญก่อน
เก็โดนที่เอวานะคะก็คือน้องฮิปโปอยากให้เอวาร้องนะคะก็ See you again ในความฝัน
ฝันที่ฉันจะทำดีกับเธอทุกๆอย่าง See you again ในความฝัน ฝันที่ฉันจะเป็นคนที่เธอนั้นต้องกา
เป็นคนที่เธอนั้นต้องกา
มีคนร้องไห้
ร
ร
ตึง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 
ฝากเลย
ใช่ฝาก เอ็ม วี ด้วยนะตั้งใจทำมาก
มาถึงอย่างสุดท้ายเลยอยากให้แบบพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะบอกเอวาหน่อยว่าเป็นห่วงอะไรเอวาบ้าง
เอออะไร
หลักๆก็คือ อยากให้ดูแลสุขภาพ เพราะว่านอนดึกมาก แล้วก็กินอาหารไม่ค่อยตรงเวลา อาจจะส่งผลในระยะยาวพวกกรดไหลย้อนหรือต่างๆก็ต้องกินแอนตาซินด้วยนะคะ
ว้าวสุดยอด
สามารถเชื่อมโยงได้
ค่ะ อ่ะพี่ออม
พี่ออ
เป็นห่วงเอวาเรื่องแบบ
อุ้ยซึ้งอ๋อยัง
ยังยังยังไม่ร้องไห้เป็นห่วงเอวาเรื่องแบบนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเขานอนไม่เป็นเวลาไม่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วบางทีเขาก็อาจจะ
ยัง
ไม่เหมือนมนุษย์ปกติ
แบบ มีอาการปวดหัวอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เขากินซาร่าด้วยฝากไว้
สรุปคือไม่ได้เป็นห่วงหรอกมา
กินซาร่า
tie-in สินค้า
ใช่ tie-in
เออมา
ซา
สินค้า
ไทยอิน
ร่าคุณอะไร
ก็เป็นห่วงเอวาก็คือเอวาเป็นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อ
อืม
ก็รู้สึกว่ากลัวเขาโดนหลอกนะคะยิ่งอยู่ในวงการบันเทิงด้วยเพราะฉะนั้นก็แบบอย่าหลอกพี่หนูนะแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยหนูว่าแบบค่อนข้างสำคัญมากเพราะเอวานอนดึกจริงๆคืออยู่ห้องเดียวกันสมมติอาบน้ำห้าทุ่มคือเที่ยงคืนเขายังไม่ขึ้นมาบนห้องเลยไม่รู้ทำอะไร
เออเป็นอะไร
ขึ้นมาอีกทีตีสี่
แล้วก็ไม่อยากให้เอวาเป็นหวัดเป็นไข้ด้วยนะคะเพราะไม่งั้นก็จะต้องกินทิฟฟี่นะคะถ้าสมมติเป็น แล้วก็ฝากโรงแรมด้วยนะคะของธุรกิจที่บ้าน
เพราะตอนนี้เอิญดูแล
เซล
นะคะ
อยู่
เซลอะช่วย
เสียงสอง
เซลล์ค่ะโรงแรมดัง
ช่วยเขาซื้อหน่อยนะคะเขาจะได้เข้
ช่วย
ซื้อหน่อยนะคะ ดี เอ็ม มาก็ได้นะคะก็คือมีกระบี่นะคะโซฟิเทลกระบี่โพคี
ไปกระบี่ สวยมากเนาะเออเนาะ
อันนี้สวย
ตรา
ทะเล
มาก
นะคะ แล้วก็มีโนโวเทลภูเก็ตนะคะ แล้วก็มีไอบิสภูเก็ตนะคะ
ที่ภูเก็ต
เปิดวาร์ปหน่อยเปิดวา
ฝากด้วย
เปิดวาร์ป
ร์ปพี่สาวทั้ง สามคน
พี่ออมค่ะ
ที่อะไรคะ
ไอจีนะคะก็
ทำไมทำ
ก็ยังงง
เป็นอะไรหนูมึนอะเหมือนไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนจิตไปที่อื่น
มันสมองไอจีนะคะก็คือออมประภาพิน
ไอ จีของอ๋อมนะคะก็อ๋อมปุณภาค่ะ
ให้ถึงแสน ส่วนของเอวานะคะ Sunflow Ava ยิ่งใหญ่มาก
ส่วนของเอิญนะคะ เอิญ VERAPUCHONG ค่ะ
เอิญจุด พี เอ็นพี
ไม่ใช่ค่ะ เอิญวีระภุชงค่ะ
ไม่ใช่อันเก่า อ๋อเหรอ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเพื่ออยากตอบแทนทุกคนและโชว์พลังพระอาทิตย์นะคะ แชร์เยอะๆ เพราะถ้ายอดวิวถึง สองแสน เมื่อไหร่ เราสี่คนจะไปทำอะไรก็ได้ ที่ทุกคนอยากให้ทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากฝากสปอนเซอร์นะคะ ว่าอยากขอบคุณสปอนเซอร์มาก ช่วงนี้สปอนเซอร์ก็เข้าแบบรัวๆเลย ก็อยากฝากสี่สาวด้วยเนาะ ถ้าอยากจ้างหรือยังไงให้ทำคลิปด้วยกันก็บอกได้นะคะ จะขายพี่
ว่า
มีเราด้วย
น้องด้วยจะได้จะได้ทำงานด้วยทุกคนจะได้ได้เงิน
ดูดี
อยากให้พี่ๆแบบมีรายได้
ใช่อะไรที่เป็นเงินเราชอบ
กัน อะไร อะไร ใจช่อง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Sunflow Ava ด้วยค่ะ
Subscribe ด้วยนะคะ Sunflowava
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ Love you big much.